งานนี้บอกเลยว่ารู้แล้วทำไมถึงเลือกคบกับคนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ คู่นี้นั้นหลายคนติดตามกันอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับความรักของคุณพลอย เฌอมาลย์รู้แล้วทำไมถึงเลือกคบกับล่าสุดออกมาเปิดเผยให้ได้เห็นกันแล้วค่ะ คู่นี้นั้นหลังจากที่จบความสัมพันธ์ของอดีตทั้งคู่ไป เรียกได้ว่าทั้งคู่หันมาคบกันและหลายคนบอกว่าโอ้โหดูแล้วเนี่ยจะคลั่งรักกันไม่ไหวเลยนะกับล่าสุดก็จูงมือกันบินลัดฟ้าไปเติมความฟินกันถึงยุโรปค่ะพร้อมมีโมเมนต์ฟินกันจุกเลย ล่าสุดมีคอมเมนต์ชื่นชมนะคะ บอกว่าดูแล้วเนี่ยคู่นี้เขาเหมาะสมกันนะ ไม่เคยเห็นโต้งทูพีมีความสุขขนาดนี้ และก็เห็นตรงกันว่าสาวพลอยก็มีไลฟ์สไตล์และนิสัยคล้ายกันนะ ทั้งการใช้ชีวิตกลางคืนเที่ยว hang out ด้วยกัน มีเวลาประจบกันจึงทำให้รักครั้งนี้ดูลงตัวมากเลย ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะที่ชาวเน็ตนั้นพูดถึงกันอย่างมากมายเลยทีเดียวละค่ะ